สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่ง ตอนนี้ก็รอแมคโครครับ งานประมาณ สองร้อยเที่ยว ดูทาง เบิ่งทางพี่น้องเอ้ย สิแล่นได้บ่น้อ เบิ่งทางจะเป็นตะแลนได้บ่น้อ นายหน้าก็ยัง นายหน้าบ่ทันออกมาพี่น้อง ดิน ดินกับบ่หลายปานใด นายหน้า นี่แหละครับดิน ดินกองนี่แหละครับ ดินที่เขา เขาขุดกองไว้ ดินจะพอบ่น้อครับ งานประมาณสองร้อยเที่ยว วิ่งลงในบ้าน ดินตัวนี้ก็คือว่า ผู้รับเหมาที่เขามาทำถนนนี่นะ เขาขุดเอาดินตัวนี้มากองไว้ เขาจะ ปลูกหญ้าใส่ ตามขอบถนนนะ ทีนี้เขาว่าเขาจะขุดออกให้คืน เขาไม่ขุดออก เจ้าของดินก็เลยต้องการเอาดินตรงนี้ออก ก็คือว่า มันทำนาไม่ได้ครับ ผู้รับเหมาเขาว่าที่แรกเขาว่าเขาจะขุดออกให้เนาะ แต่ว่าเขาไม่ขุด เสร็จแล้วเขาก็ย้ายรถไปเลย โอเคครับแมคโครมาถึงแล้ว อยู่กับเจ้าซานี่เหมือนเดิม เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ ขีดเก้าครับวันนี้ อยู่กับทีมงานโชคสำนึกเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไฟ ออกให้เขาก่อน วิ่งอยู่ ตำบลดอนอาราง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ลงแบบนิ่มๆครับ ทีมงานคุณภาพ รับขุดลอก หนอง ถมที่ โอเคครับนายหน้าสั่งคนขับแมคโครว่าขุดยังไงไปยังไงครับ
ทางนี้มันสูงเลยนะ ทางนี้มันสูง มันออก มันลงเรื่อยๆนะ แต่ว่าตรงตรงรถจะรถน้ำจะขึ้นจะลงจะเพิ่งจะพึ่งร่องนะจงไว้ก่อนนะตอนจะออกมาเขาก็ลอกนี่นะ
ตัวมุงกีครับ บุ้งกีใหญ่มากครับ
เดี๋ยวไปดูงานก่อนเขามารอ
ครับ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน
เออ
กินข้าวเช้าเลย
เสริมเหล็กแข็งด้วยสามแฉก ไม่มีหักครับ
โอ๊ตข้าวกินดิ
roller มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวครับ carrier สอง แต่กว้างมาก boom arm ก็ใหญ่ ใช้ดีครับรุ่นนี้ ช่องน้องใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องปังปอนดั้มซิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ